ก็สวัสดีด้วยกันนะครับผม Bird Basic นะฮะ อ่ะวันนี้ก็ มีคำถามนี่แหละผมส่วนมากผมจะทำคลิปกับคำถามเยอะนะครับก็คือ มีถามในเรื่องของจังหวะนะครับคือตามจริงแล้วผมเคยทำคลิปหนึ่งที่เป็นสิบจังหวะพื้นฐานไปแล้วนะครับก็คือ อ่าง่ายๆก็คือตอนที่ผมเริ่มเล่น bass เนี่ยหรือว่าเริ่มมอง bass เนี่ย คือตอนนั้นอยู่ในวง ที่เล่น ตอนเรียนก็คือมี สุนทราภรณ์มีลูกทุ่งอยู่เนี่ยคราวนี้ว่าผมไปดูพวกพี่เขาเนี่ยเอ้ามันมีแค่ bass นี่หว่ามันมีแค่คอร์ดอ่ะงั้นแล้วจะดูยังไงอ๋อคือมันจะมีจังหวะ ที่เป็น pattern ของตัว จังหวะเขาเลย อ่าอย่างก็แซมบ้าลุมบ้าอะไรเงี้ยคือพอผมเลยเข้าใจในเรื่องของตัวที่เรียกว่า stroke beat ก็คือโน้ตตัวแรกที่ แล้วก็ตัวที่ผ่านมาก็คือตัว walk beat เงี้ย เดี๋ยวผมจะจบให้ทำประมาณสิบจังหวะนะครับแต่จังหวะที่หนึ่งก็คือจังหวะนี้ที่ผมจะมานำเสนอ ให้กับสมาชิกก็คือจังหวะโซนะครับจังหวะโซหรือว่าโซนเนี่ยก็คือจังหวะที่เป็น ตึกโป๊ะตึกตึกอย่างเงี้ยเวลามองเรามองยังไงมองผมมองเป็น กระเดื่องเนี่ยคือตัวโน้ต snare คือการเคาะผมมองอย่างนี้เลยนะฮะ อย่างเงี้ย ที่ชอบเคาะกัน หรือไม่เคาะก็ได้นะฮะ เวลาเราเคาะวางไว้ที่ สายเนี่ยมันจะเหมือนกับเราเล่นกับตัว snare ตึกแล้วเราก็ลอง รอที่จะเข้ากระเดื่องต่อตึกโป๊ะตึกตึกเนี่ย อ่า หรือเป็นตัวบล็อกโค้ดก็ได้ เนี่ย คราวนี้เราจะเล่นยังไง เราจะมองภาพก็คือมันมีคอร์ดเป็นหนึ่งห้อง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 ไปเป็นโน้ตที่แบบว่าเขียนเป็นโน้ตบน staff เนี่ยนะคือบนบรรทัดห้าเส้นนี่แหละครับก็คือแต่เขาจะเขียนคอร์ดไว้ข้างบนอ่าเพื่อให้รู้ว่าอ้าวตรงนี้เป็นคอร์ดอันนี้อาจจะถ้ามีโซโล่เขาก็จะเขียนไว้อ่าแต่เป็น แต่บางทีต้องใส่เองต้องนึกเองทั้งนั้นแล้วเรื่องของจินตนาการในในเรื่องการฝึกตรงนี้ก็อาจจะดีขึ้นนะครับอ่าผมลองเปิด sound ให้นะครับ จังหวะโซ เห็นไหมหลายๆคนก็จะเคยได้ยินนะ อย่างเพลงพวก เห็นไหมฮะ คราวนี้เราย้อนกันมาว่า แล้วเราจะคุมยังไงให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่น ถ้าเล่นแบบธรรมดาอ่ะ ผมมองเป็นมีการเคาะเกิดขึ้น มือผมก็จะมีการบล็อกตัวนี้ไว้ด้วย เพื่อให้มันอยู่กับกระเดื่องให้ได้ แค่นั้นเองนะครับในเรื่องของการมองเจาะไปที่จังหวะโซ แล้วเวลาลุกเล่นเนี่ยผมจะมองเป็น major กับ minor เหมือนเดิมเลยครับผมมองแค่นี้ ผมไม่ได้แบบมือเวทวือหวาอะไรมากมาย อ่ะเวลามอง major มองผมก็จะมองเป็น groove คอร์ดของ major ก็ นี่คือ major ของผม minor นี่ก็ได้นะ เหมือน pentatonic อ่าผมมองแค่นี้ อันนี้คือ D minor อ่า D minor แล้วฟอร์มฟอร์ม minor ก็จะเหมือนกันหมด อ่ามันมันไม่เหมือนกับรูปแบบแซกที่ผมที่ผมเคยอ่าเรียนนะฮะ อ่าเดี๋ยวหูฟังไม่ค่อยได้ยิน อ่ะพอเสร็จปุ๊บเรามาดูระหว่างเล่นกับ major กับ minor ด้วยกัน เห็นไหมฮะถ้าเรามองเป็นตัว groove ของ major กับ minor ก็อยู่ด้วยกันได้ อยู่ด้วยกันในเรื่องของโครงสร้างของตัวคอร์ดในสเกลนั้น อันนี้เล่นสเกล C ก็เป็นคอร์ดอ่า major อ่า minor อย่างเงี้ย minor แล้วก็ minor A minor B dim แล้วก็มา C นะครับเห็นไหมครับ พอเสร็จปุ๊บเรา ต้องไปศึกษาในเรื่องของโครงสร้างคอร์ดอีกทีนะครับอลองลองศึกษาตามอินเทอร์เน็ตตาม YouTube ก็ได้โครงสร้างคอร์ดก็คือ อ่าอย่าง standard เลยก็คือ major ก็คือหนึ่ง สาม ห้าอย่างเงี้ยฮะ นั่นแหละก็คือมันคือโจทย์หนึ่งที่มันอยู่ในสเกลได้ หนึ่ง สาม ห้า คอร์ดสองก็ minor อ่าแล้วแต่นะครับโครงสร้างนิ้วโครงสร้างคอร์ดแล้วมาโครงสร้างนิ้วอีกที <laughs> นะฮะ นี่ minor อย่างเดียวนะ minor Major ก็โครงสร้างเหมือน หนึ่งสามห้า Arpeggio เหมือน Arpeggio อันนี้เป็น G อ่ะ ก็ย้ายนะให้เป็นให้หลายๆ หลายๆ octet นะครับ octet ก็คือ โน้ตโดไปหาโดอีกช่วงหนึ่ง อ่า อ่า ทีนี้มาเจาะต่อ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะมองว่าถ้ายังเล่นคอร์ดเดิมอยู่ผมก็จะดูกาลเทศะของเพลงว่า เพลงมันมันเริ่มแบบจะต้องใส่ลูกไหมตามนักร้องผมจะดูนักร้องด้วยนะครับดูนักร้องแบบตึงตึง ถ้าเราได้ strong beat อันแรกแล้วนะครับ มีลูกบล็อกมา มันคือจังหวะโซที่เน้น ผมเวลาผมเล่นผมมองที่กระเดื่องกับ snare ไปด้วยนะครับอ่ะลองจังหวะเดี๋ยวครั้งคลิปหน้าผมจะสอนในเรื่องของจังหวะตัวอย่างตัว ลุมบ้าอ่ะลุมบ้าอย่างเงี้ย อ้าว ยาวเลย ข้อดีของการซ้อม ตัว pattern หรือคอร์ดมันจะทำให้เราช่วยในเรื่องของการข้ามห้อง เวลาเราเจอคอร์ดที่อยู่ในหนังสือเพลงเงี้ยหรือว่าเจอคอร์ดที่ โดยบังคับโดยการเล่นกับเพลงเราจะรู้ว่าอ๋อนี่คือครบห้องแล้ว แล้วก็สามารถเดินต่อไปในห้องถ้ามันเปลี่ยนคอร์ดอย่างเงี้ยครับจังหวะเหมือนเพลง อะไรอะของพี่ปามี่ สมสามก็ใช่นะสมสามเลย อ่ะส้มสามนี่ก็ดูจังหวะเราก็จะรู้อ๋อนี่คือจังหวะโซอ๋อนี่คือจังหวะโซที่เราซ้อมปุ๊บเวลาเราเจอคอร์ดเราก็จะสามารถ บังคับโน้ตตามทิศทางที่เราต้องการได้ นะครับโอเคครับเป็นการแนะนำในเรื่องของตัว จังหวะ เน้น จังหวะโซนะครับที่ผมเริ่มเน้นออกมาทุกทีเราทำ สิบคลิปเลยจบเอ้ยสิบจังหวะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะมาเน้นในเรื่องของ ตัวจังหวะที่มีสมาชิกแนะนำขึ้นมานะครับโอเคผิดพลาดประการใดเข้าไปด้วยเนี่ย โอเคครับมีคำถามใดก็ลองถามเข้ามาได้นะครับถ้าอันไหนปุ๊บเราก็จะ ไล่ๆตอบให้นะครับโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับผม Bird Basic ครับฝากอย่าลืมสาย Bird B Basic ด้วยนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ